พบพ้อกันอีกพี่น้องเอ้ย ให้ยิงจอยเขาโขกเปลี่ยนบันเฮาตามสองโขกแล้วพี่น้อง โขกที่สามโขกที่สี่ให้ยิงจอยสบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เขาเจ้าใส่หีบใส่โลงแล้วพี่น้อง เสียงเคาะปกปก ป่าไหนเอ้ยเด้อ เสียงเคาะปกปกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาใน บ่จักทางหมองเอาลง สบายดีพี่น้องบ่จักหมองเอาลงคันเอาลงนี่ผัดตอน
กูก็เลยจะได้กินทั้งใน เอามาเนี่ยน่ะ
อันนี้น้ำตอนมาหุ้งเลย
ย่อน้ำตอนบางหุ่ง
เอาแนวไปหุบเอา
อืมซ้ายไปแล้วบ่ทันแล้ว
จับโขกเอเด้มาหุบ
หาเด้มันก็สิตามข้าอยู่แล้วนี่
เออเด้เริ่มยับเข้าไปกลางเฮือนเรื่อยๆ
มันสิกลางเฮือนหรือได้จอย อืมหวานดีหลับ รับหวานหวาน
บ่ส่งเสียเหิมได้หน่วยนี่นะ
เขาจะบอกห้อยแขวไผ โอ้ย ก็ไหนก็หายยกที่สามยกที่สี่น้ำยาอีกไปน้องเอ้ย
บอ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 คือกินตะบิ จะแต่มาหุงเจ๊ของที่ตาหา
ซิมนะรับซิมให้มันแน่
แต่แรกมันคือเพื่อนนะ
แซ่บแล้ว
ใส่เครื่อง
กะล่น
ก็ได้
กูละหายน้ำตาแป้งจนออกจนหมด ไผสิอดได้เนาะ แป้งออกจนหมด
พี่ดามร้านจะเจ้าเนี่ย
เขาจะเอาใส่โลงศพแล้วพี่น้อง
หมอเทียนไงก็เอาขี้ไส้ไม่ใช่เทียนตั้งจุด
จะไปส่องอยู่เอ้ย เฮาน่ะบ่ได้ไปเฮาบ่อยากเห็น
มันจะเป็นหยัง
สงสาร
กินทางขางทางซ้ายเลยหักอยู่แล้วก็จากเบิ่งน้ำทางซ้าย
เขาจูดทุกคนใส่นี่นี่ด้วยก็ได้
ไข่บ่เอ้ย
เริ่มไข่เลย
แต่ว่าขางมันเป็นแผลเขาผับลง
ชอบผับลงเขาบ่
จูดจูดตึกนี่
เขาแต่งหน้าแต่งตาหายบ่
เรียบร้อย
ตั้งอยู่นี่นะพวกนี้ไปใส่จะมันล่มนะ
เขาแต่งเรียบร้อยไปแล้ว เอาดินทรายใส่แม่
เทียนมันสีนอก
ร่มแล้วสิ ร่มแห้งอะไรร้อน
ดินทรายใส่กระตั้งอันนั้นใส่โลดมันบ่ได้ยากหรอกฮะ
บ่เอื้อยเจ้าน่ะเจ้าน่ะได้ยินมันมาหาแม่โทบ่ มื้อนั้นน่ะ
ห้องในนี่หน้าต่างตัวนี้แหละแม่แม่มันว่ะ
เออแต่ละพูดลูก
ว่าลูกลูกค้านฮื้อแล้วก็ลูกแล้วเฮ้ยกูลูกมาเรียหาแม่ก็นอนต่อ เป็นคนกบปริยะ
<laughs>
มือขึ้นเละ
มาห้องแม่แม่มึงด้วยพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแต่แต่คืนพูน กลางคืนวันที่สิบหกนะพี่น้องนางมาเอื้อยนี่มานอนเผามานอนน้ำพี่น้องอันนี้เอื้อยเฮานะพี่น้อง เห็นหน้าเสี่ยวอยู่บ่
เห็นแล้วไปเอาอีแคน
มาบ่ทันซ้ำ
มาบ่ทันบ่ได้ไปเบิ่งให้เสี่ยวสับยังว่ะ
โอ้ย เอื้อยก็เอื้อยน่ะบ่ได้เบิ่งเอื้อยน่ะบ่อยากเบิ่งสงสารบ่อยากเข้าไปเห็น
แรงน้ำบ่ทันไปพอดีเขาเลิกโรงเรียนน่ะเด้เขาลูกมาส่งแล้วก็แล่น
โอ้ย จอย ใช้อันผ้าขาวได้เฮ้ย แต่งไปทางใดแน่นี่นะ
ยังขาดาเฮ้ย
ยังขาดาด
อันนี้
จอยเอ้ยตำอีกเด้อเฮ้ยตำบักพริกตื่มอีกเด้อ ตำอีกคกหนึ่ง ฮ่า ญาติพี่น้องเดี๋ยวกำลังหลังมา
ใช่ใช่เอ้ยอัน เองวะ
กำลังหลังมากินทาน
พระเจ้าซอยดาดได้หลายแล้วให้เอามาดาดน้ำ ตัวดาดนั่น เอามาดาดน้ำ พระเจ้าซอยหลายคนอยู่นะเนาะนะ
เออเอามาด่าน้ำรถนาง
ถ้ามันพอดาดเลยเอามาดาดน้ำโลด
แต่มันสิกินเยอะ กูสิป้อน
สิ
เพราะว่าบ่เห็นปลาแคทพาลูกไปสงสัยไปพุ่นแล้ว
อืมเขามาแต่เช้าเลย
เขาเขาตั้งแต่ตอนเช้ามันลมแห้งแล้ว
อืม ได้อยากออกนอกบ่นะ ได้อยากออกไปเบิ่งว่า
ออกไปหลดให้มาบ้านใหม่แล้ว
ออกไปส่องเบิ่งอืมเห็นหีเป็นโลง
เจ้าหน่อยกับบัดอีกแล้วออกไปส่องเบิ่ง
อยากเห็นเห็นอะไรนะเล่าก็ได้
เอาไปยืนส่องเบิ่งพี่น้อง
ดีแล้วแหละเนาะ
เพิ่นสิบ่คือหมู่ดอกเพิ่นสิหัวขาวกว่าโพกกว่ากว่าหมู่พี่น้อง แม่ใหญ่โท
เห็นได้ก่อนแคทลืมอย่างนั้นนะ
ออกไปหาลูกเลยพี่น้อง โอ้ยแต่อีกตนเราเนาะเฮ้ย โอ้ย งอมงอมอยู่เนาะ อันลาบเรือตัวย้อน
บัวหอมเป
เฮ้ยพวกปอเต็กตึงเขาเจ้าพอกินอยู่บ่เฮาก็ย่อไปบ่ได้เบิ่งเลย บ่ได้เบิ่งเลยเฮาก็ย่อผ้าขาวไปก็ได้
พันบ่พ่อแหละ
ด้านนอกกำลังซอยหมูพี่น้อง ย่อญาติพี่น้อง ไอ้
โดมแล้วเนาะลายมือเลย
<coughs>
นั่งเก็บแล้วก็บ่ได้นะมึนเบิด
โอ้ยนั่งย่อๆแล้วแล้วกูละปวดเบิดอันน่ะ
นี่นะนี่มึนเลย
มันบ่มีตังนั่งเออเฮ้ยเส้นเส้นน่ะออกในดำๆน่ะ
ใส่
ก็ได้เงินสี่หาผมจัก
มันอยู่ในไสสินะ
ซอยหมูใส่กระปุก
คือห่วงแท้
โอ้ยซอยหมูใส่ตัง
เคียงบ่มีบ่
จังไร เอามาแต่เลือดไว้ต่าง
อันน่ะ จอยเอากระเทียมให้อาม่าเนี่ยได้ตำด่าใส่หมู
เพชรอยู่บ่ล่ะ
กะ ให้มันให้มันซีมีรสชาตินะเอ้ย
ห้องยาประจำมีเลย
ลมก็เป็นหัวเป็นหัวโอ้ยเอาแล้วเอ้ยฮะว่ามันเผ็ดได้บ่พริกอันนี้
ไปเบิ่งเลยเนาะ เขาเจ้านะ
เออนั่งพ่วงอยู่นะฮะ ฮู้
แล้วแล้วมาเด้อ
หอดเฮือนหอดซ่านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หึเขายังด่านหมู
กินยัง
คนบักหลวงบักหลาย
ตำอีกแล้วเฮ้ย เอาหงนะ ตำแล้วย่อไปน้ำ
เนี่ยเนี่ยมือกุ๊กค่ะแม่ล่ะมาด่านหมูเจ้านะ
โอ้ย มันมีเหือมีแห้งอยู่บ่มันหิวอยู่หิวนอนบ่จัก
นั่งตรงนา ไม่บ้านได้บ่
เฮ้ยแมนอยู่ หุ่นกับบ่คือกันจังดิ
ไปเนี่ยมัน เธออยู่มา
ยังสะอื้อสะอื้ออยู่พี่น้องเอ้ย
ใส่มีด ไม่ใช่มีใส่หมอ ยังมาน้องคุย
เฮ้ยจ่อยจ่อยมึงตำสมุนพริกหาวน้ำเฮ้ย ใส่พริกแดงน้ำพริกหาวน้ำเด้ในตีนมึงนะทงใหญ่ๆนะเออนั่นแล้ว
เขาพิษแล้วบอก
ปนกันมันยังแซ่บ
ไม่ใส่ละ
เออปิด เออแบบนั้นแหละนั่นเกลือนั่นจ่อยนั่น
ที่ไรยัง
เออ
มีดเด้
จอยยังยังจอย
มีดบ่มีข้าวซอยหมูไปเลย
บ่นะบ่ต้องเข้านั่นน่ะ
ให้เอื้อยืมหันอันนี้ในหันห้อยหันห้อย
เอามามิ
ไปแล้วไปแล้ว
บ่ไว้ไว้ประเด็กเขาย่างเบยมาประเด็ก
ยังอยู่ เนี่ยไปใส่เลย
แน่ไปใส่ละ ยังอยู่ได้เออ
บ่ใส่ดอก
บ่พอแล้วคันให้พอกะ
บ่พอสำหรับมื้อนี้
เออมื้อนี้นะพอ สำหรับมื้ออื่นหาใหม่
เกียร์หลังมาแล้ว
โทรบ่
หลังมาแล้ว
ยังโทรศัพท์ยืม
โทรศัพท์โลด
โทรศัพท์ข่อยนะหัวหน้าข่อยพยายามทายมันอยู่
มาหรือยังมาเอามาแพ็คหนึ่งพ่อ
โคกที่สองของหญิงจ่อยพี่น้อง
แพ็คหนึ่งน้ำปลาเขาได้ยังอยู่
ยกโคกให้มันเลยเฮาตำไปสองโคกพี่น้องเอ้ย
เออเขาอยู่โรงเรียนแม่นเลย เอาน้ำปลาแบบเอาเอาเอาไปได้วะ
ทิพรสทิพรส
โอ้ยูถูกเราจะไม่ถึงเอาแบบเป็นแพ็คบ่หรือเอาแบบไหน
แพ็คเอาแพ็คหน่อยมันจัง
ปลาสองขวดสามขวดก็พอติเอ่ย
เอาขวดเอาขวดใหญ่บ่
อืม
ปลาฟิวใส่ยามานะ เข้มกับปลาโด นั่นนะถ้าว่าเราท้องขวดนั่น
น้ำปลาเขาบ่เอามาดอกใหญ่ๆแง่ๆนะตามห้างเขาก็มี
เอาแต่ผ่านนะบอกเรียกมาแพ็คหน่อยเอา
ห่านแล้วแหละนี่เอามานี่นะเอามาสามขวดนี่นะนี่นะ
ขวดน้อยๆนี่
ห่านลำเบิดเลย
ห่านมันเบิดห่านเธอนะอันนั้นแพงมันมีหรือเปล่าเราจะเอาเป็นแพ็คหน่อยนี่มาโลดมันยังไง เอายังมือเดียวเลยเนาะ ยังมือเดียวบ่ต้องเอาสินะ
มื้ออื่น
บ่เห็นอยู่บ่
ฟังเบิ่ง มันเบิ่งจิตใจตอน
บ่บ่ต้องเอาซะเอาแต่ประเดี๋ยวละพอ
ประเด็นเนาะ
อันบอกพ่อไปซื้อเพื่อนแพ็คขวดใหญ่ขวดหนึ่งจบ มันยังมีขวดเด่นนะ
เอาเพื่อนเอื้อยก็ได้เดี๋ยวเอื้อยไปขายขายขายให้
อืม
โอ้บ่แม่นเบิดอายุแล้วบ่มึง
มันเบิดอายุหรือจัก
สงสัย
โคตรว่าจะได้เงิน
สองปีปลาย
ยังมีอยู่นะน่ะ
กินกินเลย
บ่มี
กินเลยยุ่มบ่ไหว้เด้อ
บ่ บ่คันมีก็สิแหวบ่ได้ปีนหลังคาพามีมั่งในใน
หักของขายนะยังยังอยู่ตัวยังก็ได้
จะคือบ่ออกไปเล่ด้วยแบบว่าเล่ที่
ฮะ มีได้ยังตามมี
คือว่า
จ้ะ
ได้
มึงก็บ่เอาจะออกไปแจกเขาบ่
ละ
จังว่าก็ยังได้ตัวยังก็ได้
หวาน
อย่างหน่อยก็เออ
หวาน
ยังหลายอย่างเลย
ได้ทานไปนำได้เงินไปนำ
หวานใจ
บ่คิดซ้ำ
ได้
พี่เขาล่างเรียบร้อยเลยล่ะอยู่พี่เครื่อง
อืม มืดตึ๊บ
มันเสียใจไปถึง
ล่างอยู่พี่
ตัวสิแต่ง
อืม
ตัวยังโกงเพียงอยู่แตงแตงแตง
อยู่พาเวนนะความสุขใหม่นี่
แต่งแต่ง
เอาแต่งมานะแม่
เครื่องเสียยังนะ
ไปพร้อม
เออ ลมเป็นหัวเป็นหัวเป็นถึนถึน เป็นตาย้านเนาะลมอะเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นสิมาเห็นเอื้อยเฮางามขึ้นกว่าเก่า
แขวก็จะออกเพราะแขวพี่น้องเลยอยากไปใส่แขวนี่นั่นนี่
<laughs>
ยังบ่มีเงินนี่จะว่าว่าท้อน้ำลูกนี่
อยากไปใส่แขว
อืม
เอื้อยเอื้อยคันมันเหี่ยก็ให้มันเหี่ยออกซะให้มันเป็นสไตล์เจ้าซะสิไปใส่ให้หยังอุ๊ย
อยากให้มัน อยากให้มันออกโอ้ยบ่เลี้ยว
เอาบ่เหลียวเพราะว่ามึงด้วย
อายคนละแขวยิ่งว่าได้ก็ได้
แขว
เอาไปนะแขวยิงก็ซ้ำเด็ก
อืม บ่ร้ายก็ได้ใส่เล่นนี่
นั่นน่ะเจ้าก็มีหมู่น้องสร้างกับสิหล่อนคือกันเจ้าก็มีหมู่สองคน
บ่เอา
อ้าวบ่เอา
เอื้อจะไปใส่
ดำตัวดำๆน่ะบ่
เออนี่แหละมันคุ้ยจนมันสิออกแล้วมันหักบ่ออกเจ็บเพราะเอื้อยไปดึงแล้วผัดเจ็บแล้วผัดยาซะมันเจ็บ
มันคุ้ยแล้วฮะ เจ็บอยู่ ไปหาหมอคะเนี่ยน่ะ หาหมอ
เงินกันยังว่า โอ้ยนี่นะมันสิออกเลยนะจะเห็นยังบ่ได้นี่แป้งพันกระย่ำไว้ในนี่แล้วก็แป้งนี่ แป้งได้แป้งพันนั่นผักตะวา ไปดึงเลยบัดนี้ผัดเจ็บแล้วผัดยาซะ
โอ้ย
เอื้อยอยากว่าออกเอื้อยบ่มีเงินเอื้อยยังขอเงินนำลูกเขาจะให้อีก
อ๋อ
อืม สิได้หาอิหยังนี่จะเจ็บแต่ขายปีนี่รับจ้างก็บ่ได้ไป
อืม เออ
ตกจะได้ดังบอกให้ได้แลปีนี่แต่เอื้อยไป
ห่วยว่าแนวนั้นบ่เอื้อยๆเฮาปลาแดกเฮากินเฮาเบิดปลาแดกเจ้าย่างอยู่
เอ อย่างนั้นมันหักอยากคมเลยนะ
ตัวเฮาเคยเอาหั้นเด้
ต้นนางเคยเอาน่ะเบิดแล้ว
โอ้ยแซ่บมันขมน่ะบ่เอา
มันน่ะมันกระแทกอยู่อันนี้มันหักกันเวลาอันค่ะไปแดกกี่ศพนั้น เอากระปุกมาใส่เอารถไปแดกกี่ศพน่ะ มี
อยากได้ปลาแดกแกงหน่อไม้แกงเห็ดนี่นะ
แกงหน่อไม้น่ะก็อันน่ะอยู่มันหักก็ก็พอกินอยู่เนาะแกงน่ะมันหักแต่ว่ามันจะคมจังหน่อย
อ๋อ
อืม มาเอาพอแต่แกะ ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะมันเบิดแล้ว
อันนี้กำลังดากหมู หม้อบักใหญ่นึ่งข้าวไปนำพี่น้อง เตรียมย่อพี่น้องเลยเฮ้ย ศพมาฮอดโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
กูมือก็บ่ได้มาแต่ให้บักอ้ายแต่แต่ว่ามือมันเสียให้บักอ้ายน่ะมาอยู่ประจำ
อืม
ไปหากะมา
อา
มันก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะเฮาก็เลยบ่ได้มา
อืม
มีแนวเฮ็ดจังมาต่อยกัน
เออมื้อเอิ้นน่ะก็เตรียมแล้วนี่
เอาลงบ่
เออมื้อเอิ้นวันศีลดับ เขาเจ้าสิเอาลงมื้อเอิ้นได
กินดับ
บ่ให้ข้ามเดือนแล้วไปข้ามเป็นมื้อฮื้อมันก็
เออ เออเนาะ
บ้านเราเอิ้นว่าเป็นผีสองเดือน
มากับใครคะ
เนาะเฮ้ย
อืม
เห็นบ่อีแม่หั้นน่ะ
อื่นน่ะตื่น
อีแม่นั่น
อื่นกับตอนบ่ายบ่ลงตอนบ่าย
อีแม่เป็นผีสองเดือนนะอีแม่น่ะ <laughs> ลงเขาเอาลงหั้นเด้แบบเขาเอาลงมาแต่เรือนหั้นเด้เฮ็ดกลเอาหั้นเด้
อืมอืม
แล้วบ่ได้เอาลง
อืม
เลาตายวันศีลดับ เลาตายน่ะ
อืม
ก็จนพู้สามสี่มื้อจั่งได้เอาลง
คนตายมันกินดับพระเจ้าว่าคนบุญมีนะ
ได้เอาลงมา บุญมีบ่โอ้ยสาธุ
บุญมีเห็นบอกพ่อเฮาหั่นเด้คนอยู่ในวัดในว่าน่ะเราบ่ได้อันนั้นได้
อืม สาธุสาธุแหละ
ก็บ่บ่ถึงขั้นว่าอันนั้นดอกเรากับคนอยู่ในวัดประจำอีพ่อกับวันศีลดับคือกันแต่ว่า
อืม
อันนี้แหละเขาเจ้าว่าคนตายมันกินนั่นบุญอืม
เออแนวนั้นบ่
เอื้อเฮาก็มีบุญ
ลางคนเพิ่นว่าโอ๊ยบาปหนักเพราะว่าเราได้ยินเขาเว้า
อยากได้ผู้เพิ่นน่ะคันสิเอาไปแล้วเอาไปเด้อว่ะเอาพุ่นไปใส่แล้วก็ไปรดน้ำไปไปตายลงอีกห้วยงามขึ้นเลย
โอ้โฮ
โอ้ยคันสิเอาไปก็เอาไปซะย่าเอ้ยว่ะจะแม่นซ่าคันเลียเห็นบ่ได้แบบคืองามอยู่ว่ะ
ก็เลยเบิ่งเอา
เออก็เบิ่งเอาเพิ่นยังมาให้ตายอีกแล้วว่าสิเอาไปมื้อใดก็เอาไปนะว่าผู้นี่ <laughs> อย่าให้รอหัวรอหน้าก็มาหดได้ว่ะ
อา <laughs> <chuckles>
เขาจะเกี่ยวนะหั่นแหล้ว
อืม
หักได้แล้วจะว่าไปตายลงเครืองามงามของข่อย
มันเค็มเจ้าใส่ขี้งัวหลายโพด
เพื่อใส่เนาะเครื่องคุนี่
อืม
ปก